สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตเคยจนตรอกเจ๊จงถูกชักชวนให้ขายยาปรับกลยุทธ์ในการขายของจนฟื้นช่วยคนจากห้องขังฟรีเปิดต้นสัปดาห์มาพร้อมกับเรื่องพลังบวกจากชีวิตคนที่เคยต้องอาศัยกินข้าววันละสิบห้าบาทอย่างเจ้าแม่หมูทอดชื่อดังเจ๊จงจงใจกิจแสวงล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดพร้อมเล่าเรื่องกลยุทธ์การปรับจุดขายของที่ผ่านมรสุมมาหนักจนเคยคิดสั้นถูกทับทำให้ขายยาบ้าไม่พอเธอคนนี้ยังอาสาและทำหน้าที่ช่วยแนะแนวสอนอาชีพคนในเรือนจำต่อไปเพื่อให้โอกาสและทัศนคติดีกว่าเดิมส่วนใครที่พลาดสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่องแปดขายหมูทอดวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัมเธอก็เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านสิคะเจ๊จงบอกว่าเจ๊ยังไม่เคยเห็นเงินล้านเจ๊ทำมายี่สิบปีอาจารย์รู้ไหมว่าช่วงตอนโควิดหนูยังต้องเอาบ้านไปจำนองเลยนะเพื่อที่จะเอาเงินไปเปิด โอ ดี แล้วให้มีเงินมาสำรองในมือคือก็กลัวว่าหากลูกคนไหนเป็นอะไรแบบนี้กลัวเงินไม่พอใช้ทำไมถึงคิดกลยุทธ์ในการไลฟ์สดขายของแทนขายหมูคือด้วยวิกฤตโควิดจะรู้ว่ายอดขายมันตกลงมันตกอยู่แล้วแหละแต่เจ๊มามองว่าเจ๊จะช่วยให้มันมียอดเพิ่มได้อย่างไรเจ๊เห็นหลายๆคนไลฟ์สดขายของเราก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะขายได้ก็มาชวนลูกมาขายของกันเจ๊ก็ให้ลูกทำว่าใครสั่งอะไรแล้วส่งเราก็มีหน้าที่ไลฟ์ค่ะที่เจ๊บอกว่าเอาบ้านไปจำนองเจ๊ไม่มีเงินสดหมุนเวียนเลยเหรอคะไม่มีจริงๆแต่ว่าพูดไปไม่มีใครเขาเชื่อหรอกอาจารย์คือตอนนั้นที่หมุนเวียนมันก็จะมีแต่เงิน โอ ดี ใช่ไหมคะเงิน โอ ดี ก็อย่างที่รู้ว่าดอกเบี้ยเราก็มองว่าบ้านหลังนี้ที่เราผ่อนมันเหลืออีกแค่ สองหมื่น กว่าเจ๊ก็โทรไปคุยกับแบงค์ว่าจะกู้เพิ่มได้ไหมเพื่อต้องการเอามาถือสำรองไว้เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องอย่างไรต่อเพราะช่วงนั้นเจ๊ก็เป็นโควิดกักตัวอยู่ด้วยจะได้เอาเงินนี้ไปปิด โอ ดี ค่ะคนเราผ่านความยากจนมาวันที่ชีวิตเจ๊จงลำบากบอกหน่อยได้ไหมว่าลำบากมากขนาดไหนลำบากแบบไม่เหลืออะไรเลยคือไม่เหลือเลยแม้กระทั่งครอบครัวเล่าได้ค่ะมาถึงวันนี้เจถือว่ามันประสบความสำเร็จคือเมื่อก่อนมันหมดแบบไม่เหลืออะไรเลยลูกไม่มีจะกินต้องไปเซ็นของเขามาให้ลูกกินตัวหนูเองหิวข้าวมากเลยเดินมาเห็นข้าวมันไก่ขายชามละสิบห้าบาทน้ำฟรีเรารู้แหละเรากินอันนี้เราโอเคเรารอดแล้วคือตอนนั้นลูกแม่ก็แบ่งกันไปเลี้ยงคนนั้นเลี้ยงให้คนนู้นเลี้ยงให้กันแล้วมันเหลือเราที่ยังต้องดิ้นรนอยู่เราก็กินข้าวมันไก่อันนี้เราก็มีความรู้สึกว่าอย่างพอเห็นคนมาที่ร้านอย่างนี้ไม่มีก็อยากให้เขากินคือเหตุผลที่เราเป็นคนใจดีไม่นะหนูไม่ได้เป็นคนใจดีหนูไม่ได้เป็นคนดีแต่ว่าหนูพอเห็นแล้วมันอดไม่ได้อาจารย์หนูเคยขายของหนูยืนขายแล้วเห็นผู้ชายคนนี้ สมัยก่อนสมมติว่าเกี๊ยวกุ้งตัวละห้าบาท ถ้าข้าวกินที่ร้านจะเริ่มต้นหนึ่งบาท เขากินเกี๊ยวกุ้งกับข้าวหนึ่งจานหกบาท แล้วข้าวเติมฟรี มีผักมีแป้งทอด เขาก็เติมข้าวให้เต็มชาม แล้วเขาก็กิน ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ แล้วเกี๊ยวก็ยังไม่กิน แล้วมาเติมข้าวอีกหนึ่งจาน อาจารย์คิดดูสิ น่าสงสารไหม ทราบว่าเจ๊จงเป็นคนเครียดง่าย จนต้องกินเหล้ากินยานอนหลับ เมื่อก่อนหนูก็ลำยองเลยค่ะ คือด้วยปัญหาอะไรหลายอย่าง ถ้าเมื่อก่อนอาจารย์อยู่ใกล้หนูนะ อาจารย์ได้กินกับหนูแน่ อาจารย์รู้ไหมขนาดหนูไม่มีกินนะ หนูไปกับเพื่อนตามเขาไป เช้าตื่นมาถามตัวเองว่าเมื่อคืนกูไปกินที่ไหนมาวะ จริงค่ะด้วยปัญหาหนูทุกข์แบบว่าทำไมความทุกข์มันเกาะอยู่ข้างเตียงกูไม่ไปไหนเลยวะ แล้วหนูเคยกินยานอนหลับ คืนกินตื่นกินจนไม่รู้ว่ามันวันอะไร จนเขาต้องซ้อนกันเคยกินหลายเม็ดนะ แต่ไม่ตายสงสัยว่ายังไม่หมดกรรม เคยคิดฆ่าตัวตาย ด้วยมันเครียดหลายๆอย่างจนอยากจะผูกคอตาย พอเราเดินเข้าห้องมันเหมือนความรู้สึกว่า พอเราเห็นอะไรมันก็น่าจะอันนั้นก็น่า แต่สุดท้ายเจ๊ไปปฏิบัติธรรม พระอาจารย์ท่านบอก ใครมีอะไรอยากถามเราก็ถาม พระอาจารย์ท่านบอกว่าด้วยความที่เราไปอยู่ที่จุดนั้น ทำงานนั้นนานๆ แล้วให้ออกจากจุดนั้นไปเที่ยว แล้วเราก็ลืมไปเลยค่ะ อยากจะบอกทุกคนเลยว่าเราลองออกมาจุดที่เราอยู่ ไปเที่ยวหรืออะไรก็ได้ มันจะลืมในสิ่งที่เราอยากจะทำ เจ๊จงเล่าว่าสงสารและให้กำลังใจผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด เพราะไม่มีทางเลือก เพราะไม่มีเงิน แต่เขาก็ไม่น่าทำ อาจารย์รู้ไหมตอนที่หนูแย่ๆ เคยมีคนพานายมาหาจะให้หนูค้ายานะ หนูยกมือไหว้เขา แล้วหนูขออย่าให้หนูทำเลย เพราะว่าสมัยก่อนหนูอยู่แฟลต แต่ละคนเราก็รู้นะคนไหนทำ เรารู้เลยนะห้องนี้ขายบ้านนี้ขาย เราอยู่ในดงเลยนะ คลองเตยเจ็ดสิบไร่ หนูยอมที่จะอดดีกว่า และหาอะไรที่เราถนัดทำดีกว่า เจ๊จงก็ผ่านมาเยอะไปเห็นคนที่อยู่ในนั้น เอาความรู้ไปให้ เพื่อให้เขามีความมั่นใจเวลาได้กลับมา แต่รู้ใช่ไหมว่าคนบางคนกลับออกมาแล้วอยู่ไม่ได้ ต้องกลับเข้าไป เพราะมีความรู้สึกว่าไม่มีใครให้โอกาส และเป็นคนดีแล้วสังคมไม่ยอมรับ เจ๊มองว่าบางครั้งสังคมกลัวกับการที่เรารู้ว่าคนนี้เคยผ่านกับการอยู่ในเรือนจำออกมา แต่เจ๊อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่รู้สึกแบบนั้น อย่างพี่ที่ส่งของให้ร้านเป็นบินมอเตอร์ไซค์ เขาก็ออกมามีลูกมีเมีย เขาก็ตั้งใจทำมาหากินดีนะ คือบางครั้งเจ๊เข้าใจกับบางคนที่กลัวกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น หรืออย่างทุกวันนี้จะมีที่ครัวตั้งต้นดี ตึก ดี ไอ เจ ตรงข้ามศูนย์ราชการ เราจะเอาพี่ๆที่ผ่านมาจากผู้ก้าวพลาด ทางครัวตั้งต้นดีจะให้เจ๊ไปขายที่นั่น เพื่อจะให้จ้างพี่ๆเขาทำงาน เจ๊ก็บอกเลยว่าอย่าเลยกับการที่เราจะไปจ้างเขาวันละ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาท เดี๋ยวเขาก็กลับไป เพราะเขาไม่พอกินอยู่แล้ว คนที่มันมีลูกมีเมียมันไม่พอกินถูกต้องไหม หนูก็บอกเอางี้ไหม เอาแบรนด์หมูหนูไปขายได้เลย แต่ถ้าทำหนูเสียหนูไม่ให้นะ แล้วทางครัวตั้งต้นดีดีใจใหญ่เลย เขาก็ตเขาก็ตกลง เขาก็จะมีพี่เมฆมาเป็นคนดูแล ก็จะเอาพี่ๆไปอยู่ในร้าน จะมีหลายๆร้านมีหมูทอดตามสั่ง แล้วเดือนเดือนหนึ่งก็จะแบ่งกำไรให้กับเด็กๆพวกนี้ ก็อยากให้ไปช่วยกันอุดหนุนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ